สวัสดีครับช่องแจ็คกี้รถแห่แจ็คคิมซาวผมเมื่อนี้มาคนขยายลงครับผมนี่ครับ คนลงก็ซุ้มหนึ่งเอาไปในในเฮียนแหละครับนี่ซุ้มหนึ่งครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้คนลงครับ เดี๋ยวกับกับเปลี่ยนเมื่อแล้วครับนี่ครับซึ่งมีมีสายฟงสายไฟเดี๋ยวพาเบิ่งเอาเบิ่งครับ นี่ครับทางนี้ครับ ก็โล่งแล้วครับ ตอนนี้อ่า อ่าเดี๋ยวครับ นี่เป็นสายไฟครับผม ซึ่งสายเครื่องปั่นเนี่ย นี่ครับ คนลงไก่สิเบิดแล้วครับนี่เครื่องปั่นก็สิเอาไปลงครับ ตู้ยังก็สิลงเอาให้มันเหลือแต่ตู้เป่าครับผมดีครับผม ประตูทางเขาครับ คนฟ้องแล้วแล้วจะรีวิวให้เบิ่งครับผม กระล็อก นี่เปิดมากเลยครับ เดี๋ยวสิทยอยขนของลงเห็นเห็นเบิดครับตรงนี้ นี่เป็นซุ้มชุดมิกชุดหยังเอาลงมาครับ นี่เป็นชุดมิกนะครับนี่ ฝุ่นนี่จะฝุ่นจับกับบริปัด นี่เป็น เอ็กซ์ สิบแปด ครับผมตะกี้ใส่ครับหน่วยหนึ่งครับผม แต่ว่าหน่วยหนึ่งใส่ เอ็กซ์ สามสิบสอง ครับตอนนี้ นี่เป็นควอด แล้วก็สิมีหลักไฟซับนี่นะครับบ่ได้ใส่หยังครับ เพราะว่า ซุ้ม อี คิว ซุ้มหยังกะใส่ในตัวครับซุ้มนี้ซุ้มมิกซุ้มนี้มันมีซุ้ม อี คิว ครับผม นะครับ แล้วก็สิค้นของลงเห็นเบิดครับ นี่ นะ นี่ นี่ก็สอดสายยัง เรียบร้อยครบสุอย่างครับ นี่ก็เหลือแต่ยกลงครับมันมีมันสิมีห้อยเสียมอยู่ครับเดี๋ยวจะต้อง เคลียร์ห้อยเสียมออกครับ ซึ่งมันจะเสียมเลยอยู่ ติดกันมาเลย นี่ครับรถก็ยืนยืนได้ครับกับเพียงหัวพอดีแต่ว่ามี สั้นนี่ กะพอดีต่ำครับผมว่าเป็นสั้นของมือกลองครับผม พื้นที่หลายครับตัวแค่นี้ นี่ครับ นี่เสียวลงครับ อยู่ในนี้ อยู่ในนี้หกดอกครับผม ในตู้เดียวนี่หกดอกแต่จะมีกลางสาม แล้วก็แหลมสองครับ นี่ก็คือกันครับ หกดอกคือกันครับ ตู้ใหญ่ซัมอเมเจอร์ครับตู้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  เสียงในการ นอนมอนไว้ทางนอนครับผม อ่ะเดี๋ยวจะคนของลงครับผม เดี๋ยวทยอยเดี๋ยวทายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม นี่ครับตอนนี้ขนลงมาไว้ เรียบร้อยครับผม นี่เป็นชุดหนึ่งเลยครับนี่ นี่เป็นขยายประกอบครับวันนี้ ใจเองพวกนี้ก็จะเงี้ยมาหานี่ตัวนี้ นี่ซุ้มเป็นซุ้ม อี คิว ครับผม นี่ซุ้ม อี คิว ซุ้มคอร์ด อันนี้คอร์ดจากทางวะคอร์ดสองทาง นี่คอร์ดสองทางครับ คอร์ดสามทางสีอยู่ เซวะ คอร์ดสามทางก็อยู่รอนนี่นะครับ กวางอูรูจักอยู่เซบุนี่ นี่ นี่เป็นมิกอีกชุดหนึ่งครับ แปด channel ครับผม ซึ่งเป็นนี่ซึ่งเป็นดอกสิบห้าครับผม ดอก วี เอ็ม มิกโลครับผมมิกโล ผมมิกไฮ ซึ่งนี่เป็นมิกไฮ ซึ่งนี่เป็นตู้เสียงกลางครับ มือแรกใบละเก้าพันกว่าบาทครับผมนี่ ได้ได้มาอ่าใบละห้าพันครับ อันนี้สิมาใส่ทั้งข้างครับผม เป็นดอก สิบนิ้วครับผม ดอกคานี่ครับผม อันนี้เป็นดอก เจ เค เองครับผม เดี๋ยวจะขนลงมาเบิดแล้วครับ นี่ นี่เป็นกล้องอะไรนี่ซุ้มดอกครับดอกลายครับ ดอกเต็มอยู่ครับนี่ ดอกลำโพง อันนี้เป็นดอกเอ่อหยังวะ ใช่ละ โมมี่บวกดอกอีหยังเนาะนี่ ดอกยี่ห้อหยังเนี่ยครับ สองร้อยเอ็ดเนี่ย เต็มอยู่ นี่ปากเสียงเสียงแหลมครับ ปากหน่อยกับทัดรัดแต่ว่านักแน่นดีครับนี่ นี่ครับปากไล่อะไรครับผม มา นี่ครับเมื่อกี้นี่มีคนมัดจำอยู่ครับเมื่อกี้นี่ ยังก่อนนัดเศร้า ว่าสิมามัดจำไหมครับ คนออกเรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่เป็นห้องมิกครับ กว้างครับ เดี๋ยวเครื่องปั่นลงเอาตู้ลงครับผม ภาพบนไกลๆความสวยงาม ถึงยาวถึงไง นี่ครับ เดี๋ยวตู้ลง สายไฟเก็บแล้ว สายไฟเก็บไว้นี่ครับ ลังหนึ่งพอดีครับรถคันนี้ ใส่สายไฟ สายสัญญาณอีกลังหนึ่งครับอันนี้สายลำโพงก็คือครับ สายสัญญาณอีกลังหนึ่งครับ นี่ครับมือนี้ไทย คลิปมันสั่นครับผมคนของลง อ่ะ เดี๋ยวมือหนาเอาตู้ลงครับผม เดี๋ยว เอาตู้ลงเดี๋ยวจะไปเอาลงอีกหมองนึงครับผมบ่ได้เอาลงหมองนี้ครับ อยู่ที่อีกหมองนึงครับผมฮะสำหรับคลิปนี้ก็ คลิปสั้นๆนะผมประมาณ เจ็ดแปด นาทีครับบ่ยาวครับผม ก็ พอไปก่อนครับผมจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ